เดี๋ยวทุกคนดูตรงสเตอร์ให้ดีนะคะ เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ให้ทุกคนดูค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น รถคันนี้นะคะ สตาร์ทแล้วใส่เกียร์ รถไม่เดินค่ะ มันเกิดจากแกนสเตอร์มันรูดค่ะ แล้วทำไมแกนสเตอร์รูดได้นะ แกนสเตอร์จะรูดได้เนี่ยมันมีหลายสาเหตุเลยนะคะ คืออาจจะเกิดจากที่เข้าไร่เข้านาเข้าพงนะคะ มีการกระโดดนะคะ มีการกระโดดแล้วกระชากรถ แล้วคันนี้เนี่ยเป็นรถเลี้ยงงัวอยู่กลางไร่กลางนา เวลาวิ่งไล่งัวก็จะมีในเรื่องของการกระโดดการกระชากนะคะ การเบรกการกระชาก ก็ทำให้แกนสเตอร์รูดได้ ตั้งโซ่ตึงเกินก็ทำให้แกนสเตอร์รูดได้ อันนี้คือสาเหตุรวมๆนะคะ วิธีการแก้ไขเนี่ยมันมีการแก้ไขได้หลายอย่างมาก อย่างที่หนึ่งเนี่ยการแก้ไขที่แบบไม่ควรทำเลยนะคะ มันผิดวิธีนะแต่ว่ามันลดค่าใช้จ่ายได้ นั่นคือการเชื่อมที่แกนสเตอร์ติดกับสเตอร์เลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะคะ แค่ค่าเชื่อมเท่านั้น แต่วิธีการที่ถูกต้องนะคะ ย้ำว่าวิธีการที่ถูกต้องคือการเปลี่ยนแกนสเตอร์ใหม่ค่ะ การเปลี่ยนแกนสเตอร์ใหม่เนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยๆ เพราะว่ามันจะต้องเท่ากับการผ่าเครื่องนะคะ เท่ากับการผ่าเครื่องแล้วเปลี่ยนตัวแกนสเตอร์ใหม่ นี่คือวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องทุกคนเลือกเอานะคะ ว่าจะใช้วิธีไหน วิธีแรกคือการเชื่อมนะคะ วิธีที่ 2 คือการเปลี่ยนแกนสเตอร์นะ แล้ววิธีการแก้ไขไม่ให้เกิดเรื่องของแกนสเตอร์มันรูด พยายามขี่แบบเรียบๆธรรมดาธรรมดา อันนี้ถ้าแก้ไขไม่ได้ อนาคตมันก็จะเป็นแบบนี้ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของการตั้งโซ่ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ อย่าตั้งโซ่ให้มันตึงเกินไป เพราะการตั้งโซ่ตึงเกินไปเนี่ย เวลาที่เราใส่เกียร์แล้วเราวิ่งรถเนี่ย มันก็จะกระชากแกนสเตอร์นะ อันนี้คือสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ไข ดังนั้นแล้วอย่าลืมนะคะ การปฐมพยาบาลรถมอเตอร์ไซค์เบื้องต้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ตาพาซ่อมค่ะ